ครับ ข้าวนาแปลงใหญ่บ้านร่าหมาดครับ ข้าวนาแปลงใหญ่บ้านร่าหมาดนะครับ เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าว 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 ข้าวในนา ข้าวในนา ครับ ผม Winai Suetrng ครับ Winai Suetrng กำลังเก็บเกี่ยวข้าวครับ เก็บเกี่ยวข้าวในนานะครับ ตอนนี้ต้องใช้เคียวเกี่ยวครับ ใช้เคียวเกี่ยวข้าวครับ บางส่วนเขาก็จะเก็บเกี่ยวกันเกือบหมดเลยครับ เขาใช้รถครับ ใช้รถ เกี่ยวด้วยเครื่องจักรครับ เกี่ยวด้วยเครื่องจักรนี่ผมใช้เคียวครับ ใช้เคียวเกี่ยวครับ ใช้เคียวเกี่ยว ใช้เคียวเกี่ยวข้าวครับ ใช้เคียวเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวในนานะครับ เกี่ยวข้าวในนา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาให้ชมการเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวในนาครับ เกี่ยวข้าวในนาครับ พี่น้องส่วนใหญ่จะเกี่ยวด้วยเครื่องจักรครับ เกี่ยวด้วยเครื่องจักร โดยรถเกี่ยวข้าวครับ รถเก็บข้าวครับ ขนาดใหญ่เลยครับ อันนี้ผมใช้เคียวเกี่ยวครับ ใช้เคียวเกี่ยวครับ ใช้เคียวเกี่ยวครับ ผมใช้เคียวเกี่ยวครับ เกี่ยวข้าวในนานะครับ เกี่ยวข้าวในนา ได้มาแล้วครับ เกี่ยวข้าวในนานะครับ ครับ ครับ รวงข้าว รวงข้าวครับ รวงข้าวเกี่ยว เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว ครับ ออกรวงเลยครับ ออกรวงเลยครับ เก็บเกี่ยวครับ เกี่ยวข้าวครับ การเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าว นาแปลงใหญ่บ้านร่าหมาดครับ นาแปลงใหญ่บ้านร่าหมาด เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวในนานะครับ นาแปลงใหญ่บ้านร่าหมาด ตำบลเกาะกลาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่นะครับ นาแปลงใหญ่นี้เมื่อปี 2562 ครับ มาปี 62 63 ครับ ได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานเกษตรจังหวัดครับ ในช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ครับ เห็นเงียบๆ ไป สำนักงานเกษตรไม่ค่อยได้ลงมาครับ ลงมาดูชาวนาบ้างนะครับ นาแปลงใหญ่บ้านร่าหมาดครับ นาแปลงใหญ่บ้านร่าหมาด แต่ก่อนมาปี 62 ครับ ได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐครับ นาแปลงใหญ่ทั้งแปลงนี่ครับ แปลง แต่ตอนนี้ภาครัฐไม่เหลียวแลเลยครับ ไม่เหลียวแลเลยครับ หันมาดูพี่น้องบ้างนะครับ ใช้เคียวเกี่ยวแล้วครับ สำนักงานเกษตรอำเภอครับ สำนักงานเกษตรอำเภอ เกษตรจังหวัดมาดูพี่น้องบ้างนะครับ กำลังเก็บเกี่ยวอยู่ครับ นาข้าวปีนี้นะครับ นาข้าวปีนี้ ปี 62 เลยครับ ปี 62 กำลังเก็บเกี่ยวแล้วครับ นาข้าวปีนี้นะครับ นาข้าวปีนี้ Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. เก็บเกี่ยวข้าวครับ เก็บเกี่ยวข้าว นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เกี่ยวข้าวเลยครับ เกี่ยวข้าวเลยครับ ครับ Winai Suetrng ครับ สวัสดีครับ ผม Winai Suetrng ครับ บังรอน บังรอนกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ครับ เกี่ยวข้าวในนาครับ ใช้เคียวเกี่ยวครับ ครับ เดี๋ยวไปชมฝั่งโน้น ฝั่งโน้นยังไม่สุกครับ ฝั่งโน้นยังไม่สุก ให้ชมฝั่งโน้นอีก ข้าวยังไม่สุก ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นยังไม่สุกนะครับ เก็บทยอยไปทีละแปลง ทีละแปลงนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่สุกครับ ฝั่งนี้ยังไม่สุก ฝั่งนี้ข้าวยังไม่สุกนะครับ ข้าวออกรวงแล้วครับพี่น้องครับ ข้าวกำลังออกรวงแล้วนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ยังไม่สุก ฝั่งนี้ยังไม่สุก เก็บที่สุกไปก่อน เก็บที่สุกไปก่อนครับ เก็บที่สุกไปก่อนนะครับ ครับ ผม Winai Suetrng ครับ บังซีรอน บังซีรอน สำหรับคลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ